Happy Birthday ครับพี่ชนาขอให้พี่ชนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ชนามากๆนะครับ ที่แจกลูกชิ้นนะครับทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะครับ วันนี้ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ พี่ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ Happy Birthday ครับ ขอบคุณครับ พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกลูกชิ้นนะครับ เนื่องในวันเกิดของพี่ชนาออสเตรเลียนะครับ ซื้อลูกชิ้นแจกนะครับ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ให้คิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ มาครับมาเริ่มแจกเลยครับ
ขอบคุณ พี่ชนานะคะที่วันนี้วันเกิด ขอบคุณมากๆนะคะที่อุดหนุนลูกชิ้นแจกตลาดครบวงจรนะคะขอให้พี่ชนา คิดอะไรสมดังปรารถนานะคะวันนี้วันเกิดขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะแม่โยกิอวยพรให้นะคะวันนี้แม่โยกิจะมาแจก ลูกชิ้นให้นะคะค่ะลูกชิ้นแจกค่ะวันเกิดค่ะ นะคะแจกลูกชิ้นค่ะวันนี้แจกลูกชิ้นนะคะวันเกิดค่ะวันนี้แจกลูกชิ้นนะคะ ค่ะวันนี้วันเกิดนะคะแจกลูกชิ้นค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ เกิดค่ะวันนี้วันเกิดนะแจกลูกชิ้นนะคะ มันแจกมันลูกชิ้นค่ะแจกลูกชิ้นมันเกิดค่ะเขาเหมาเหมาวันเกิดค่ะ วันเกิดไม่ต้องถามค่ะวันเกิดของลูกค้าค่ะของลูกค้าค่ะแจกอย่างเดียวค่ะวันนี้วันเกิดนะคะเกิดค่ะ ค่ะวันเกิดนะคะคนเดียวนะคะครอบครัวคนเดียวนะคะครอบครัวถุงหนึ่งนะคะ ค่ะโอเคค่ะวันนี้มันแจกวันเกิดนะคะแจกนะคะวันเกิดค่ะ แจกวันเกิดค่ะชุดเดียวค่ะชุดเดียวค่ะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยววันหน้าเข้ามาซื้อก็ได้นะคะวันนี้วันเกิดค่ะวันนี้วันเกิดแจกแจกค่ะ ตัวเล็กตัวเล็กจ๋ามาลูกลูก วันนี้วันเกิดนะคะวันนี้วันเกิดเนี่ยอ่ะให้ตัวเล็กอ่ะวันเกิดวันเกิดนะคะแจกป้าแจกลูกชิ้นลูกเอาอ่าโอเคจ้า วันนี้วัน Happy Birthday อีกครั้งนะคะอ่าคุณชนานะคะวันนี้ได้บุญเยอะแยะไปเลยค่ะทำเท่าไหร่ก็เยอะได้แค่นั้นแค่เยอะๆเลยนะคะแม่อวยพรให้หนูนะคะให้ให้คุณชนานะโทษทีค่ะภาษาไทยแม่ไม่ค่อยคล่องขอโทษทีนะคะ แม่ก็ใส่ชุดเดิมๆเลยลูกตอนนี้ชุดฟองของแม่นะอย่าว่านะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ